ในการพัฒนาประเทศนั้นจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น เริ่มด้วยการสร้างพื้นฐาน คือความมีกินมีใช้ของประชาชนก่อน ด้วยวิธีการที่ประหยัด ระมัดระวัง แต่ถูกต้องตามหลักวิชา เมื่อพื้นฐานเกิดขึ้นพอควรแล้ว จึงค่อยสร้างเสริมความเจริญขั้นสูงขึ้นตามลำดับต่อไป การถือหลักที่จะส่งเสริมความเจริญให้ค่อยเป็นไปตามลำดับ ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง และประหยัดนั้น ก็เพื่อป้องกันความผิดพลาดล้มเหลว และเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จได้แน่นอนบริบูรณ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการพอเพียงสร้างโอกาสค่ะ ที่นี่คือเส้นทางแห่งโอกาสสำหรับผู้ที่ให้โอกาสตนเอง เพื่อชีวิตที่ดีกว่าอย่างพอเพียงและยั่งยืนค่ะ และพบกับตินชุติมาชมพูพล จะมานำเสนอเกร็ดความรู้เรื่องราวดีๆ มีสาระประโยชน์มาฝากคุณผู้ชมกันในเวลาดีๆ อย่างนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ
ในยุควิกฤตเศรษฐกิจเช่นนี้ ความฝืดเคืองในเรื่องของการงาน การเงิน การทองก็วิบากไม่น้อยนะครับ หลายคนก็คงจะเหี่ยวแห้ง เพราะรายได้ที่จะมาหล่อเลี้ยงตัวเอง และครอบครัวก็เริ่มจะเหือดหายไป แต่อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับ เพราะวันนี้รายการของเรามีช่องทางดีๆ ที่น่าสนใจมาฝากต่อมนักสู้ของคุณผู้ชมกันครับ นั่นก็คือเรื่องหอมๆหวานๆของมะพร้าวน้ำหอมบางบัวทอง อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับ โอ้โห ต้นมะพร้าวมากมายเลย อ้าวนั่น น้องเป็ดกาบกาบอีกฝูงใหญ่ เอ ว่าแต่เขาจะมีการจัดแบ่งสัดส่วนที่ดินกันยังไงนะครับเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าทางรายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากคุณลุงสุเทพสเลมัน นักสู้รู้พอเพียง จะมาสนทนาพาทีแลกเปลี่ยนความรู้ สู่การสร้างโอกาสให้แก่พวกเราครับ ซึ่งเท่าที่รู้ตอนนี้นะครับ มะพร้าวน้ำหอมในสวนของคุณลุงสุเทพ สามารถสร้างรายได้หล่อเลี้ยงชีวิตและครอบครัวของคุณลุงได้อย่างพอเพียง มีความสุขกันทั่วหน้าเลยล่ะครับ
และตอนนี้ตินกับทีมงานรายการพอเพียงสร้างโอกาสนะคะ ก็กำลังเดินทางไปที่สวนมะพร้าวน้ำหอมบางบัวทองของคุณลุงสุเทพสเลมัน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ค่ะสำหรับมะพร้าวน้ำหอมของเราในวันนี้นะคะ นอกจากจะรสชาติอร่อย หวานหอมกลมกล่อมแล้วนะคะ คุณลุงสุเทพค่ะ ยังมีเกี่ยวกับเทคนิคของการปลูกนะคะ การจัดแบ่งสัดส่วนที่ดินมาฝากท่านผู้ชมด้วย และแง่คิดดีๆ แบบวิถีพอเพียงมาฝากท่านผู้ชมด้วยค่ะ แต่ก่อนจะไปพบกับคุณลุงสุเทพนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพระเอกของเรา มะพร้าวน้ำหอมกันก่อนดีกว่าค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชตระกูลปาล์มจัดเป็นมะพร้าวพวกต้นเตี้ย ลักษณะทั่วไปของมะพร้าวต้นเตี้ยคือไม่มีสะโพกต้นโตเต็มที่สูงไม่เกิน สิบสอง เมตร เริ่มออกดอกและติดผลเมื่ออายุ สามถึงสี่ ปีหลังปลูกเกษตรกรนิยมปลูกมะพร้าวน้ำหอมเพราะสามารถสร้างรายได้สม่ำเสมอทุกสามสัปดาห์หรือทุกเดือนโดยเฉพาะหากเกษตรกรดูแลให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ การปลูกมะพร้าวจึงจำเป็นต้องมีแหล่งน้ำให้พอเพียงตลอดปี สำหรับผลผลิตมะพร้าวน้ำหอมจะมีการบริโภคภายในประเทศประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มีการส่งออกเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของผลผลิตทั้งหมดซึ่งสามารถสร้างรายได้เข้าประเทศได้ไม่ต่ำกว่าปีละ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาท ประกอบกับการดูแลรักษามะพร้าวน้ำหอมนั้นง่ายไม่มีโรคและแมลงมากนักเกษตรกรจึงไม่นิยมใช้สารเคมีใดๆในแปลงหรือสวนจึงจัดเป็นพืชปลอดภัยชนิดหนึ่งสรุปได้ว่ามะพร้าวน้ำหอมนี้เป็นพืชที่มีอนาคตในด้านการส่งออกและแปรรูปในอุตสาหกรรมเครื่องดื่มมากขึ้นเนื่องจากคุณสมบัติพิเศษคือเนื้อมะพร้าวมีรสชาติหวานกลมกล่อมและมีกลิ่นหอมชื่นใจสามารถช่วยดับกระหายคลายร้อนได้ดีครับ
รายการพอเพียงสร้างโอกาสนะคะกำลังเดินทางนะคะไปพบกับคุณลุงสุเทพสเลมันนะคะรออีกแป๊บเดียวนะคะ
ช่วงพอเพียงสร้างโอกาส เรื่องเกษตรนักสู้กับ ดี แท็ก สนับสนุนโดย ดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ทางด่วนข้อมูลการเกษตรจากโครงการทำดีทุกวันจาก ดี แท็ก
วันนี้เราจะอัญเชิญตำรับอาหารพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมาฝากพวกเราด้วยนะคะซึ่งท่านพระองค์ท่านก็ประทานเป็นตัวอย่างนะคะเป็นว่า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรท่านทรงโปรดอะไรบ้างนะคะซึ่งอาหารบางอย่างเราอาจรู้สึกไม่คุ้นเคยแต่ว่าเป็นแนวทางว่าเนื่องจากเด็กๆของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องอะไรทราบไหมคะ เออผักกับผลไม้ไม่ค่อยยอมทานกันท่านก็เลยเอานั้นลองตัวอย่างของพระของที่ตำรับพระกายาหารทรงโปรดมาลองดูซิเราจะหาทางว่าทำไงเราจะเติมผักผลไม้เข้าไปในอาหารโดยที่เด็กไม่รู้สึกตัวเขาจะทานได้ด้วยความอร่อยอร่อยเมื่อเขาทานไปก็เกิดความคุ้นเคยเคยชินกับทานผักที่เราก็ ซื้อเดี๋ยวนี้นมสดมันมีจำหน่ายในท้องตลาดง่ายใช่ไหมคะเราก็ซื้อนมสดจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะนมสด น้ำเรารู้แล้วนะคะน้ำตาลทรายมีน้ำตาลทรายเรารู้จักมีวุ้นผงนะคะเรามีทั้งผงวุ้นมีหลายยี่ห้อนะคะหลายยี่ห้อไม่จำเป็นต้องยี่ห้อนี้นะคะแล้วก็มีผงวุ้นเราเรียกเจลาตินนะคะผสมนะคะ แล้วก็มีพวกผลไม้สดนะคะขั้นตอนแรกเราก็จะเอาผลไม้นะคะผลไม้วันนี้อะไรก็ได้ที่เรามีที่เราหาได้ง่ายๆวันนี้ที่เอามากันก็จะมีทั้ง สับมีทั้งสับปะรดนะคะมีทั้งมะละกอ แล้วข้าวโพดเรามีก็เอามาเติมนะคะบางคนก็บางครั้งเขาไม่ใส่แต่แต่เราว่าลองดูเพราะแถวนี้อาจจะชอบทานข้าวโพดกันนะคะเราก็ปอกเปลือก ทั้งผลไม้แต่ละอย่างนะคะแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเราเรียกลูกเต๋าสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็ฝานเอาแต่เมล็ดมานะคะเราต้องทำผลไม้เชื่อมก่อน โดยการตั้งน้ำตาลตามนี้เลยเห็นไหมคะการทำผลไม้เชื่อมหั่นผลไม้เสร็จเราก็ตั้งน้ำตาลตั้งไฟนะคะเคี่ยวพอเป็นน้ำเชื่อมพอน้ำตาลละลายนะคะเราก็ค่อยใส่ผลไม้ นะคะทีละอย่างใส่อะไรก่อนดี สับปะรดก่อนนะคะอันนี้มะละกอมันนิ่มใส่ทีหลังนะคะใส่ก่อนมันจะนิ่มเละไปนะคะพอดูว่าน้ำตาลเชื่อมมันซึมเข้าผลไม้เราก็ปิดไฟแป๊บเดียวไม่นานก็ยกขึ้นตั้งไว้ตามทำให้เสร็จแล้วก็มาเตรียมเตรียมทำเต้าหวย นะคะเต้าหวยเราก็ เอาวุ้น นะคะใช้วุ้น นะคะตามสูตรที่เขียนไว้นะคะวุ้นผงหนึ่งช้อนชาเจลาตินหนึ่งช้อนชา ผสมน้ำตั้งไฟให้ละลายนะคะละลายพอละลายเสร็จเราก็เติมน้ำนมนะคะนมนะคะสองถ้วยนะคะสองถ้วยเติมเข้าไปนะคะสองถ้วยเทไปหลังจากที่วุ้นละลายเรียบร้อยแล้วพอเราก็คนๆเพื่อจะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันได้ดี